สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม <coughs> สวัสดีผู้ที่มีศรัทธานะครับกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับผู้ที่มีศรัทธานะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยๆทำงานหาเงินกันนะครับผมนะ นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้านะครับมารับชมรับฟังในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับหรือรับชมเพื่อความมงคลนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญนะครับห้ามเล่นการพนันนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับการคำนวณและการวิเคราะห์ต่างๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม Subscribe นะครับส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุน support นะครับอยากจะเป็นสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปก็สมัครสมาชิกสนับสนุน support กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ได้เลยนะครับผมเนาะก็ <coughs> ย้ำกันครับว่าสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับจะ มีตัวเลขที่แคบลงนะครับแล้วก็จะมีพิเศษเช่นว่าจะเป็นหามพี่น้องหรือว่าเบิ้ลนะครับวันนี้นะครับ3รอบหนักๆนะครับมาดูกัน นะครับ <coughs> ทำไมมันออกแต่80เนี่ย นะ <laughs> นะครับเมื่อวานก็80วันนี้ก็มา80อีกแล้วนะ คลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ เลขมงคลนะครับประจำวันที่22นะครับ <coughs> เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2565หรือเป็นงวดที่282นะครับก่อนที่จะไปงวดที่282ดูวันที่22นะครับเรามาดูผลที่ เลขมงคลได้วิเคราะห์ไว้นะครับที่ผมได้วิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยไว้ในวันที่21ก็คือวันนี้นะครับ3รอบหรือ4รอบนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ละพื้นที่แต่ละบุคคลนะครับนำไปใช้ให้เกิดความมงคลจะไม่เหมือนกันนะครับและวิธีการดักยังไงนะครับและผมบอกว่าตัวไหนจะมาจริงนะครับนะทีนี้มาดูกันตั้งแต่รอบแรกนะครับรอบ4โมง นะครับรอบ4โมงนะครับ34066เอ้ย16 34016นะครับมาตัวไหนมีไหมเอ่ยนะครับมีฮะประจำนะครับตัวแรกนี่ชอบมา ประจำนะครับชอบมาตั้งแต่4โมงประจำนะครับ4004 6ไม่มีนะครับฉะนั้นนะครับวิธีการ ที่มันจะมาให้เราเล็งพวกนี้ไว้ครับจะมี4นะครับมี0มี1และมี6นี่คือสมาชิกทั่วไปนะครับส่วนสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับวันนี้ผมได้บอกเป็นพิเศษนะครับผมได้บอกเป็นพิเศษนะครับ จะมี เด่น2ตัวนะครับมี0เขียนตัวแดงนะครับ มี0นะมี0กับ4นะครับตัวรอง ก็คือ7นะครับ ที่ผมนะครับเน้นหนักๆก็คือพี่น้องนะครับ นี่ผมเขียนว่าพอนอนะพอนอคือพี่น้องนะครับผมเนาะพี่น้องคือตัวเลขที่ติดกันนะครับจะเป็น 0 1 1 2 2 3 3 4 แบบนี้ นะครับพี่น้องถามว่าจริงไหมนะครับผมจะให้ดูนะครับ ผมจะเอาให้ดูนะครับถ้าใครดูไม่เป็นนะครับสมาชิกก็น่าจะดูเป็นอยู่เนาะนะครับสมาชิกแต่ระดับต้นของเรานะครับเข้าไปที่โพสต์ชุมชนนะครับนี่มาดูกันนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับวันที่21นะครับ พี่น้อง เต็มๆเลยนะครับวันนี้นะ ผมว่าแล้วนะครับมันเป็นเลขครูนะครับ เลขครูเลขครูนะครับ ขอให้ ความมงคลนะครับขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับผู้ที่มีศรัทธานะครับ ทีนี้มาดูกันนะทีนี้มาเริ่มแล้ว5โมงนะครับผมบอกตัวไหนบ้างครับ5โมงถ้าตามเวลานะครับ9กับ8ถูกต้องไหมครับผลก็คือ39956ดอกแรก นะครับหมายแรกนะครับ มาดูพวกนี้มีไหมเอ่ยเอาผมเขียนผิด16นะครับ นี่4016เห็นไหมมันก็มาจากตัวนี้นะครับมาดูกันสมาชิกทั่วไปเรานะครับก็จะเล็งไว้ที่4016นะครับจะมี4ตัวก็มาเลข6นะ ฟึบ นี่มาตัวนี้นะครับและก็ แต่ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับก็จะรู้0 4ไม่มานะครับ7ไม่มานะครับไม่มายอมเข้าไป แต่ตัวเด่นมันจูนตัวนี้นะครับนี่ ผมอุตส่าห์ย้ำไปนะ พี่น้องครับ5 6นี่แหละคือพี่น้องนะครับนะ นี่แหละคือพี่น้องนะครับเขาเรียกว่าเลขพี่น้องนะครับเลขที่ติดกันนะครับ ทีนี้มาดู รอบ6โมงนะครับ6โมงผมบอก098นะครับผลก็คือ57176ไม่มาสักตัวนะครับไปมาเลข7เด้ง เขียนก่อน นะครับ ฟึบ71ตรงๆนะครับเสียดายไม่ได้เอา76ผมไม่ได้ประกบ6ให้เลยนะทุกคนนะ แล้วทีนี้มาดูกัน สมาชิกทั่วไปครับ ใช่ไหม4016 4016มาครับนี่ อ่ะ1แต่มันจะหลายตัวนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ6มาให้อีก เห็นไหม ทีนี้ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้น ที่สนับสนุนแบบเป็นรายเดือนนะครับ ตัวไหนครับ7ครับเด้ง ฟึบ นี่ ฟึบ นี่ขีดไปเลยครับไม่เป็นไรหรอกก็ขีดถ้าใครรีไปก็จะไม่เข้าใจส่วนนี้และ เป็นไงครับหนักๆไหมครับผมพี่น้องอีกแล้วครับ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับ นี่ นี่เขียนสีเลย วงสีให้หน่อย พี่น้องปึ๊บปึ๊บ สองรอบแล้วนะ นะทีนี้มาดูรอบสุดท้ายครับผมบอก7ตัวเดียว7บอมานะครับผลที่ออกคือ580 54มาลุยกัน มาตัวนี้ มาตัวนี้ ตัวเด่น7ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามเวลาก็มาแค่เลข9โอ้เสียดายนะครับเสียดายจัดๆแต่มันไปนี่ตัวนี้ดิ ที่มันเข้าหนัก ก็สมาชิกเราก็บึ้มนะครับ80ไม่มี เพราะเมื่อวานมันออกไปผมเลยตัดทิ้งเนี่ยเกือบตัวนี้เกือบ นะครับตัวนี้ก็เกือบ980 580โอ้ย แหม่นะ และก็ <coughs> เป็นไงครับตัวนี้ ไล่ทีละสเต็ปก่อนนะครับสมาชิกทั่วไปผมบอกให้ดักตัวไหนครับ มันก็จะมี4ถูกต้องไหมครับ ฟึบ4มาแล้วนะ0ก็มาให้ฟึบ1กับ6ไม่มา มาทุกตัวครับ4016นะครับสมาชิกทั่วไปเรานะครับแต่นี่สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นที่สนับสนุนเรานะครับ เป็นไงครับ เด่น0กับ4ครับ นะครับ เป็นไงครับ ปึ๊บขีดให้ยับไปเลยนะครับ4ครับปึ๊บขีดให้ยับไปเลยและตัวหนักๆครับนี่ฮะ นี่ฮะ พี่น้องครับ3รอบมา3รอบเลยครับ <coughs> พี่น้องมีด้วยกันทั้งหมดแค่20ตัวนะครับ มีทั้งหมดแค่20ชุดนะครับ พี่น้องบนล่างนะครับ20ชุด <coughs> และไปมาแค่ล่างนะครับ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ สายดักเฮบึมนะครับก็โอเคนะครับผมให้ดูเพื่อความบันเทิงกันนะครับขำๆตลกตลกกันนะครับสนุกสนานกันนะทีนี้มาดูต่อไป ขออนุญาตซูมนะ ผมไม่มีกลุ่มนะครับไม่มีกลุ่มนะ ไม่ต้องทักไลน์ถามหากลุ่มนะครับไลน์มีไว้สำหรับ ใครนะครับที่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร ลงโฆษณานะครับนะ ทางธุรกิจเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่าหน้าปกนะครับตอนนี้ยังไม่มีครับไม่มีสปอนเซอร์นะ <laughs> ยังไม่มีสปอนเซอร์มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่าหน้าปกคอมเมนต์อะไรต่างๆก็ลองสอบถามกันมาได้นะครับผมนะ วันที่22นะครับเนาะพรุ่งนี้22นะครับ ไม่ค่อยโฟกัส เดี๋ยวมีซับก่อนนะครับเดี๋ยวจะ จัดให้โทรศัพท์ดีๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพังไปเรื่อยนะ282ดูผมจะเขียนไปไม่พูดอีกนะครับ ถ้าเขียนไม่พูดนี่เข้าดีนะดักเนี่ย <coughs> ดูนะ สองตัว847 847นะ847 5ตาม45อีก นี่ ดูสิ54อีกตาม54แต่80ไม่ตามแล้ว2วันแล้ว นี่ ลองไวๆดูนะ ต้องเขียนไวนะครับปากกาตัวนี้ <coughs> เพราะหมึกจะทะลุนะครับ <coughs> ดูตัววินดูตัววินนะครับบางคนนะครับก็เอาตัววินเนี่ยนะ ไปหมุนใส่กันนะครับเหมือนวันนี้ นะครับ04ไม่มานะดูนะ99ก็เบิ้ลไป นะครับ เนี่ย7เนี่ยวันนี้ไม่มาว่ะทุกคนแต่เมื่อวานมันมานะครับ มันแล้วแต่วันนะอันนี้79เห็นไหม ก็หมุนกันอันนี้เบิ้ล นะครับนะบางคนก็เอาไปหมุนกันแบบนี้นะครับแต่วัตถุประสงค์ของตัวนี้ก็คือ3ตัวที่นอกเหนือจากนี้นะครับ8นะครับ4 7 2 5มีโอกาสเข้า3ตัวผมบอกได้เลย นะครับมีโอกาสนะผมไม่ได้หมายความว่าจะมานะให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับให้ดูขำๆขำๆรู้จักขำๆไหมครับ ก็สมาชิกแต่ละคนต้นขึ้นไปนะครับผมก็หลัง 4:30 นไม่เกิน 5 โมงนะครับผมคาดว่าน่าจะว่างแล้วก็พิมพ์ให้ นะครับนะก็ ฝากกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบพระคุณโชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ